สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้าเอาทองมาขายเป็นสร้อยข้อมือหนัก สอง บาทกับกรอบพระแล้วก็แหวนพลอยนะครับ น้ำหนักสร้อยข้อมือ สามสิบจุดสามสอง กับกรอบพระแล้วก็แหวนหนัก สิบสองจุดสามสี่ นะครับ ก็ทำการหลอมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือนะครับ หลอมสร้อยข้อมือก่อน แล้วเดี๋ยวไปตามด้วยกรอบพระครับ ฝากร้าน KK Money ด้วยนะครับ รับซื้อทองเงินนากกรอบพระพระทองคำ ทองเค เศษทองทุกชนิด ให้ราคาสูงซื้อตามน้ำหนักและเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ ทางร้านมีเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองเช็คให้ดูนะครับ เวลาหลอมก็ลูกค้ามายืนดูได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตัวเมืองขอนแก่น ลูกค้าขอนแก่นสามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้ หรือสามารถส่งมาก็ได้นะครับ ทางร้านถ่ายคลิปให้ดูทุกขั้นตอนครับผม หลอมเสร็จได้มาเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้ารับเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กลับบ้านครับวันนี้ ขอบคุณครับ